เซอร์ไพรส์จริง ๆ เป็นแบบไม่ได้ plan นะก็ อยากเซอร์ไพรส์ก็ happy ค่ะ happy มากแล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะเกิดขึ้นเร็วขนาดนี้ค่ะ
จริงๆมีสัญญาณมาก่อนไหมก่อนหน้านั้นแบบเขาก็มีท่าทีอะไรยังไงอะไร
ไม่มีเลยคือทริปทริปนี้นางก็แบบเหมือนบินตามไปเพื่อเซอร์ไพรส์โดยเฉพาะเลย
ตอนนั้นเขาพูดว่าอะไรจำได้ไหมคะ
เออ
เขาอึ้งค่ะจำได้แบบเหมือนเขาบอกว่าหนูให้เขาถ่ายรูปค่ะไปเดินสวนกัน แล้วก็พี่โน้ตช่วยถ่ายรูปให้หน่อยแล้วก็เขาก็ถ่ายถ่ายถ่ายแล้วก็บอกว่าอ่ะถ่ายคู่กันไหมตั้งกล้องถ่ายกัน แล้วก็ถ่ายไปสองสามแชะแล้วก็นางก็คงกดอัดวิดีโอค่ะ แล้วหนูก็อ่ะจัดผมจัดอะไรหันมาอีกทีเฮ้ยคุกเข่าก็ก็ stun ค่ะพี่พี่โน้ตก็พูดอะไรไม่ออกประมาณแบบ
เออ
นานอยู่นะ จนกระทั่งหนูก็มีอะไรจะพูดหรอนางก็เลย
เออ
แต่งงานกันนะแบบเบาๆเสียงเล็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออตอนนั้นความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้างตอนที่เขาพูดว่าแบบแต่งงานกันนะ
จริงๆแพทตั้งเออเออ
เหมือนมันยังอึ้งอยู่อะค่ะ แล้วแบบรู้ตัวอีกทีคือน้ำตาไหลพรากเลย
เออ
หรอ
ใช่
คำว่าหูดับอะไรอย่างงี้มันมีอยู่จริงใช่ไหมคะ
มันเป็นความแบบตัวชาแบบช็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
เออแสดงว่าเราก็แอบไม่ได้คิดเหมือนกันว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้
คือเรียกว่าเซอร์ไพรส์จริง ๆ เลยค่ะร้อยเปอร์เซ็นต์แบบแต่งตัวแบบกางเกงขาสั้นเสื้อยืดไปเดินสวนแบบ
นะ <laughs> แสดงว่าแสดงว่าณตอนนั้น
ตลก
costume ไม่พร้อม
ก็เรียกว่าธรรมชาติสุดๆค่ะ ธรรมชาติสุดๆ
เออ
ก็คือแบบตกลงเลยใช่ไหม
พี่โน้ตเคยบอกไหมคะว่าทำไมถึงทำไมถึงเขาเขาอยากจะแต่งแล้วแล้วตัดสินใจแล้วว่าเป็นเวลานาน
คือเขาก็บอกหนูว่าเขาเขาเขารู้สึกว่าถ้าไม่ได้ขอปีนี้อีกสองสามปีเราก็คงยังคบกันอยู่เขาก็เลยรู้สึกว่าเขา happy แล้วทุกอย่างลงตัวก็อยากแล้วก็เขาก็พร้อมค่ะ
แสดงว่าเขาก็คือจะแต่งเร็วๆนี้เลยได้เลิกได้แผนได้อะไรยังไงอะ
ยังเลยค่ะ คือตอนนี้หนูก็อัดละครอยู่พี่โน้ตก็อัดงานคือมันกลายเป็นที่เราเพิ่งเริ่มทำก็คือเริ่มดูสถานที่ค่ะ แต่ว่าวันอะไรต่างๆ ยังไม่ลงตัว